มองกล้องค่ะ
ครับ
พี่ไม่จับพี่จับด้วยเออจับด้วย
เดี๋ยวขออนุญาต หันกล้องไลฟ์สดไปด้วยหันกล้องหันกล้อง เดี๋ยวจะขอขึ้นเลยนิดนึงนะครับ ตั้งสองอัน
อืมเอาช้าๆสิหนู
ครับตรงนั้นด้วยฮะอันนั้น ครับ กล้องนั้นโอเค เข้ามาใกล้ๆเลยฮะเข้ามาใกล้ๆเลยครับ ครับ ครับกล้องนั้นด้วย ครับโอเค ครับ ครับ ครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ ก็เมื่อสักครู่ใหญ่ๆนะครับทีมงานอบสนะครับได้เข้าไปนะครับ พบนะครับท่านรองนะครับ ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินนะครับท่านอรุณสังทองนะครับซึ่งท่านก็เมตตานะครับได้ไปคุยรายละเอียดนะครับของเรื่องราวที่เกิดขึ้นมานะครับที่เรายื่นไว้ตั้งแต่สองปีหกเดือนที่แล้วนะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่ห้าเรื่องนะฮะโดยสรุปนะครับก็คือหนึ่งเรื่องกิจการฮาลาล สองเรื่องธนาคารอิสลาม นะครับสามเรื่องงบประมาณสนับสนุน การสร้างมัสยิด สี่เรื่อง กิจการฮัจญ์ นะครับห้าเรื่องเงินสนับสนุน การเรียนอิสลามนะฮะทั้งหมดห้าเรื่องซึ่งท่านเองก็ได้รับข้อมูลไปแล้วนะครับ แล้วเนื่องจากท่านเพิ่งจะ มา รับตำแหน่งใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องนี้ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีเป็นโอกาสที่ดีนะครับเพราะว่า ท่านเองก็ เป็นคนทางนครใช่ไหมฮะสุ
สุราษฎร์
ราษฎร์สุราษฎร์ฮะก็เห็นความสำคัญนะครับในเรื่องของตรงนี้โดยเฉพาะนะครับแล้วหลายๆเรื่องท่านก็ รับปากว่าอันไหนที่ทำเนินการได้ก็ดำเนินการเลยแต่อันไหนที่ จะต้องพูดคุยกับท่านผู้ว่านะฮะเพื่อ ดำเนินการในภาพภาพใหญ่นะฮะท่านก็จะดำเนินการตรงนี้ให้ นะครับ โดยสรุปนะครับก็ถือว่า อยากให้ท่านผู้ชมทางบ้าน เเชื่อมั่นว่าประเทศไทยเรายังมีข้าราชการดีๆยังมีอยู่นะฮะไม่ใช่ว่าตึกถล่มแล้วจะมองพนักงานมองเจ้าหน้าที่ข้าราชการทุกคนไม่ดีหมดนะฮะ ผมขอยืนยันนะครับเพราะฉะนั้นให้โอกาสฮะปปสเรายังให้โอกาส แล้วเดี๋ยวจะมีการติดตามงานตรงนี้อย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับท่าน นะครับเพราะฉะนั้นครับเรายังมีความหวังนะครับ ก็เราจะดำเนินการตามหลักตามเกณฑ์ตามหลักฐานต่างๆที่มอบหมายให้ทั้งหมดนะครับ ก็สุดท้ายนะครับเดี๋ยวขอเชิญท่านรองผู้ว่านะครับอนุท่านพูดอะไรหน่อยครับเชิญฮะ
ครับผมก็
ขอเสียงเสียงกล้องเข้ามาใกล้ๆเสียงครับ มาใกล้ๆเลย
ครับก็ จริงๆ สนเราเองก็ การที่เราจะไปตรวจสอบ อะไรเนี่ยถ้าได้มีเบาะแส การมีเบาะแสก็จะเป็นสิ่งส่วนที่ดีในการตรวจสอบของเรา สำหรับเรื่องที่รับไว้วันนี้ เดี๋ยวผมจะมอบหมายให้เจ้าที่ว่าส่วนไหนที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของสนที่จะดำเนินการได้ก็จะสั่งการให้ เจ้าที่ดำเนินการแต่ว่าระยะเวลาการตรวจสอบต้องเข้าใจนิดหนึ่งว่าการตรวจสอบเนี่ยมันก็จะมีกระบวนการมีเวลาสักนิดหนึ่งอาจจะไม่ได้อย่างใจของท่าน แต่อย่างไรก็ดีนะ ก็จากที่เราพูดคุยกันครับจะทำตาม ระยะเวลาที่สมควรแล้วก็จะเร่งดำเนินการครับ
ครับครับขอบคุณครับพี่ขุนเดชมีอะไรจะเสริมไหมครับ
ครับ เราก็หวังหวังว่า วันนี้นะฮะจะเป็นนิมิตหมายที่ดี นะครับจะมีการ สะสางนะฮะเหมือนห้าสอนะฮะ เพราะเรื่องนี้เรื่องใหญ่มากผมเข้าใจฮะมีแรงกระทบเยอะ ท่านผู้ว่าก็ต้องรองท่านผู้ว่าก็ต้องต้องพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับ แต่ ท้ายสุดเราก็หวังว่า เรื่องนี้จะได้รับการแก้ไขให้อยู่ในกรอบของกฎหมายนะครับเพื่อเงินของแผ่นดินจะได้ถูกใช้อย่าง ถูกต้องนะครับไม่มีการเบียดบัง ใช้เฉพาะกลุ่มเฉพาะพวกนะครับขอบคุณมากครับท่านรองผู้ว่า
ครับ ครับขออีกท่านหนึ่งครับซ้อดามีอะไรหน่อยฮะ
ค่ะ ก็ขอเอ่อเรียนทุกท่านว่าจิตสำนึกของการรับผิดชอบที่ได้เป็นผู้รักษาเงินตราของแผ่นดินนี้ก็ขอให้ท่านได้ทำการงานความรับผิดชอบนี้อย่างเต็มที่นะคะแล้วเราจะติดตามดูว่าท่านการทำงานจะไปถึงไหนแล้วนะคะอย่างต่อเนื่องนะคะขอขอบคุณค่ะ
ครับขออีกท่านสุดท้ายครับพี่ใหญ่เราครับโยภาสครับเชิญฮะ
ครับสวัสดีครับ วันนี้พอดีที่พาพวกเรามาสตงเนี่ย แล้วก็ได้ประสบความสำเร็จ ไปอีกหลายก้าวฮะแล้วก็ได้รับรองจากปากผู้ใหญ่ว่าจะช่วยประสานงานและทำให้ดีที่สุด เพราะท่านก็รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เหมือนเรา นะเมื่อเรามาเนี่ยทั้งกลุ่มเนี่ยท่านก็มีความรู้สึกว่ากระตุ้นให้ท่านรักมากขึ้นนะ
พูดไม่ออกนะเอางั้นตบมือให้ตบมือให้
ครับครับขอบคุณนะครับครับครับ ขอขอบคุณนะครับท่านรองผู้ว่านะครับท่านอรุณนะครับสังทองนะครับที่เป็นความหวังนะครับของคนไทยทั้งประเทศนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่มาให้ข้อมูลครับ
ครับครับ
ครับขอบคุณครับ
ช่วยกันฮะช่วยกันฮะ
ด้วยกันนะขอบคุณมากมาก
การเมืองเป็นของพวกเราฮะ
ครับครับมีอะไรก็มีเบอร์ ครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงนี้
บุญบารมีท่านสร้าง ท่านก็ยิ่งใหญ่
ขอรับแป๊บนึง
บุญบารมีท่านสร้างท่านก็ยิ่งใหญ่
ที่เก่า
ถ้ายังไงฝากท่านด้วยนะคะ
จริงอันนี้เรื่องจริงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเรายืนนิดนึงฮะเดี๋ยวเรายืนร่วมกันตรงนี้นิดนึงฮะ
ฝากท่านด้วยนะคะ
ครับครับเดี๋ยวนิดเดียวฮะนิดเดียวยืนนิดเดียวนิดเดียวครับ
ดูแต่แต่ละคนเนี่ยแก่ๆกันเนี่ยกลับไปกินยาความดันกันอีกเนี่ย
ครับขอขอสรุปขอสรุปฮะขอสรุปนิดนึงฮะ
ขออนุญาตลา
ครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวขอสรุปนิดนึงนะฮะ
อ่า
ครับยืนฮะยืนฮะยืนเลยฮะพี่พี่ขุนเดช
อ่า
อ่ะเข้าไปเลย
ไกลๆหน่อยก็ได้ฮะกล้องไกลหน่อยก็จะเห็นมุมกว้างหน่อยครับ เอ่อเดินระวังนะครับกล้องครับแล้วก็เอ่อพันไปรอบๆนิดนึงครับก่อนจะจบฮะเชิญเชิญฮะเชิญเชิญทุกท่านเลยครับขอเชิญฮะ เอ่อทุกท่านเลยครับเชิญเชิญฮะพระอาจารย์ด้วยครับเอ่อ โอเคน้ำบริการฮะ ครับเชิญมาหมดเลยฮะเชิญมาหมดเลยครับ ครับเชิญหมดเลยนะฮะ พร้อมนะครับครับ สุดท้ายนะครับสำหรับช่วงก่อนเที่ยงนี้นะครับท่านผู้ชมทางบ้านครับอปสรวมพลังนะครับคนไทยพุทธครั้งที่สี่สิบสี่นะครับที่หน้าตึกสตง นะครับแล้วเราจะเดินหน้าปกป้องคุ้มครองสถาบันชาติ พระพุทธศาสนาและสถาบันกษัตริย์และภาคประชาชนให้นะครับอย่างเต็มที่นะครับ ช่วงเช้านี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่มาที่นี้หมด ที่มาที่นี้ทั้งหมดนะฮะรวมทั้งคณะสงฆ์ด้วยนะครับที่มานะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายฮะเดี๋ยวเราจะมีการดำเนินการต่อนะฮะท่านผู้ชมรอติดตามนะครับช่วงบ่ายเรามีงานสำคัญมากเพราะเมื่อสองวันที่แล้วเกิดอะไรขึ้นทราบไหมฮะ มีการฆ่านะครับพระสงฆ์และก็สามเณรนะครับนะครับสดสดร้อนเมื่อสองวันที่แล้วนี่เองนะครับ
ที่สงขลา
ที่จังหวัดสงขลาด้วยนะครับ
อำเภอสะบ้าย้อย
อำเภอสะบ้าย้อยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงบ่ายนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับว่า คนไทยเราไม่ยอมนะฮะที่จะ ให้มาฆ่าพระฆ่าครูฆ่าทหารนะครับฆ่าผู้บริสุทธิ์นะครับถามว่าโจรมุสลิมชายแดนใต้จะหยุดฆ่ากี่โมง ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นนะครับช่วงบ่ายนะครับเดี๋ยวเราตามกันเรื่องนี้ต่อแล้วจะขอเชิญชวนนะครับองค์กรชาวไทยทุกองค์กรนะครับมาร่วมแถลงการประณามนะครับการกระทำของโจรมุสลิมชายแดนใต้ครับนะครับช่วงบ่ายเจอกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ปล่อยข้าราชการ ปล่อยมันมาเนี่ย คุณเป็นเป็นอะไรครับ เราต้องกระตุ้นครับต้องกระตุ้นเรามีหน้าที่กระตุ้น เออจะกระตุ้นไหม
เอาเรื่องมันไงพวกนั้นยอมให้มันฆ่าอยู่ทุกวันได้ยังไงมันจะหมดอยู่แล้ว
เออมันจะ